ไม่ได้แล้วไปเติมเลยไปเติมได้แล้ว
ไม่เติมไฟแล้วพี่
พี่แปนเอ้ยพี่แปนตายโหลมีใคร
ลงเอาไม้ลงเอาก่อนได้ปะลงเอาก่อนได้ปะ
รีบมาหน่อยรีบมาหน่อยเอาพี่แปนหน่อย
มีดก็ได้ไม้ก็ได้
กูจะพังแล้วเหี้ยไม่ถึงเลย
ลงเอาไอ้แปนหน่อย
กูเองกูเอาเองกูเอาเองกู
กูเล่นสุดกูเล่นสุดให้กูมี
ลงไม่มึงไม่ต้องลงรถไอโอชิมีเวลาคุกไม่ต้องลงรถ
ผมยิงให้อยู่เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิง
ในศพเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยหายสองนะเพื่อนหายสอง
ขึ้นมา
ไม่ได้
เฮ้ยมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถปัก EMP ได้ป่ะตรงสามแยกอ่ะใครก็ได้มึงลงหน่อยดิ
ปักที่เผาเลย
เออปัก
ปักวงพาวเลยปักวงพาวเลย
ปักใครปักยัง ปักหรือยัง
กูปักเอง
ยิงไม่โดน
ปักดิ
กูยิงกดตัววิ่งอยู่นะ
ปักดิ
ไม่เพื่อนอยู่ลงไอเมย์ลงได้ลงเล่นเลย
ปักแล้วบี้เพื่อนปักแล้ว
เพื่อนหายเพื่อนหายสองมึงหยิบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยตรงกลางนะตรงสามแยกตรงสามแยกตัวนึง
ไอ้แปนใต้หนึ่งโดดลงน้ำอยู่
ไม่เล่นเลย
น้ำไม่เอาศพพี่แปนไว้น้ำ
ตามให้หน่อยได้ปะเฮ้ยมันลงเพิ่มนะ
เบอร์นาโนหน่อยตรงไอ้เนี่ยตรงพาวอ่ะ
ไปเลย
มันยิงกูปี
ในพาวได้ปะไปเล่นในพาวได้ปะไปเล่น
เฮ้ยระวัง EMP นะปัก EMP ตัวปัก EMP แต่อีก ไอ้บูบี้ถือศพถือเอาลงไปเลยบูบี้เอาลงไปเลย
มันเยอะมันเยอะ
เราได้ศพมันอยู่นะ เฮ้ยมาเล่นตรงถนนได้ป่ะมาเล่นตรงถนน
วิ่งมาเลยวิ่งไป
เฮ้ยตัวปัก EMP มันล้มอยู่หาคนซ้ำคนนึง
หยิบดิหยิบศพเพื่อนหน่อย
บูบี้วิ่งขึ้นมาเอ้ยไอ้บูบี้
ที่มีดาบอ่ะมันปีนกลับไปแล้วปีนกลับไปแล้วเบอร์นาโนมันเบอร์นาโนมัน
บูบี้วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเฮียยิงไม่โดน
ตรงกลางไม่มีเพื่อนเลยไม่มีเราเลย
ยิงให้ผู้พี่หน่อย
นาโนมันจะแตกแล้ว
ชุบดิ
แต่แล้วเอ้ยมึงลงเพิ่มหน่อยตรงกลางอ่ะ
คุกเนี่ยยิงมาดิเนี่ยอุ้มศพพี่นินเนี่ย
เพื่อนตายในเผา
ยิงดิอุ้มศพพี่นินอยู่ดึงไอ้แบมดึงแบม
เฮ้ยกลางถนนไอ้คุโร่ดิ
แบมหยิบกูยิงให้แบม จะแตกแล้วแดงแล้วแตกแตกแตก
เอาชมพูเอาศพออกมาเอาศพออกมา
เฮียยิงไม่ถึงยิงไม่โดนวะเฮ้ยกูอยู่ฝั่งน้ำนะ
ศพเพื่อนอยู่ในเผาศพเพื่อนอยู่ในเผาศพเพื่อนอยู่ในเผา
ชุบอีกชุบอีก
ศพเพื่อนอยู่ในเผา
ไปเอาศพเพื่อนหน่อยไปเอาศพเพื่อนหน่อยเอ้ยไปเอาศพเพื่อนหน่อยเพื่อนหาย
ในพาวเข้าไป
มันปัดตัวสองมันปัดตัวสองมันจะซ้ำไอ้แบม
ไอ้พวกไม้มีดเตรียมลง
หยิบศพหน่อยหยิบศพ
เฮ้ยลงหน่อยมีดลงหน่อยมีดลงหน่อยมีดลงเพิ่มหน่อยตรงเท้า
มีดลงเลยมีด
ตายแล้วมันตายแล้วศพไป
ฟังกู
เผาเด้อเพื่อนเราอยู่ในเผา
ศพเพื่อนอยู่ในเผาเต็มเลย
เพื่อนหายเยอะเพื่อนหาย
เฮ้ยเพื่อนตายริมถนนตรงกูนะ ไอ้หายลงเอาหน่อยได้ป่ะหายลงเอาดิ
สวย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 
ไอ้หายลงเอาศพเพื่อนดิ
หยิบหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อย
ไปกลางเยอะ
มันไปเอาเพื่อนพี่ชิน
ไปเอาศพเพื่อนก่อนเอาศพเพื่อนก่อนไปวะ
เฮ้ยปัก EMP นะปัก EMP ปัก EMP
เพื่อนอย่าให้เพื่อนนอนนานหยิบศพ
ในพาวหน่อย
กูวนไปช่วยในพาวนะกูวนไปช่วยในพาว
นอน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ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 ดึงศพไปเล่นที่โล่งดึงศพไปเล่นที่
เฮ้ยวาง EMP ได้ตรงเนี้ย
ในเผาเคลียร์ในเผาเคลียร์
ศพมาทาง
ที่โล่งใครวะสนุกออกมาทิ้งโล่งออกมาทิ้งโล่งออกมาทิ้งโล่ง
ถือศพถือปืนถือศพถือปืนได้ศพแล้วถือปืน เอ้ยสามไอ้แบมเปลี่ยนไม้แบมเปลี่ยนไม้กูกดให้
เอาเพื่อนแล้วนะในเผาเอาเพื่อนแล้วนะ
ถือศพถือปืน
คุณรถเล่นไปคุณรถเล่นไป
ไอแบมถือปืนแบมอุ้มศพแล้วถือปืนไว้แบมอุ้มศพแล้วถือปืนเล่นระยะไว้ ใครโดนตรงไหนป้าคนเราขึ้นแล้วใจเย็น
เพื่อนอยู่เยอะใจเย็นเอาศพมาทางเลเบลทางเนินทางเนิน
เฮ้ย มันถือเพื่อนเราอยู่มันถือเพื่อนเราอยู่
พี่นกทิ้งกลับไป
เอาศพมาทางเนิน
ทิ้งแล้วกลับไปพี่นก
ปืนเราอยู่ถือศพถือปืน
ทางเนินเอาศพมาทาง
เฮ้ยยิงดิ ล้ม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 เอ้ยใครมือว่าง ใครมือว่างซ้ำหน่อยใครมือว่างซ้ำหน่อย
กลับเข้าใน
โจบักได้
เฮ้ยมันมี MP มีเอ้ยมีนาโน
จ่าย EMP
พี่นุกกลับมาถึงยังพี่นุก
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นมาอีก2ตัวนะ เฮ้ยยิงมายิงมายิงตรงกลางหน่อยมายิงตรงกลางหน่อย
เบ้ซ้ายอย่าเบ้ซ้ายซ้ายใครเล่นคนเดียวไว้แบม
แบมอีแบมกลับไปกลางไฟแบม
เฮ้ยตรงไอ้ใจโดน2-1ไอ้ใจโดน2-1
ไปเลยพี่โจ
ต้องมาตรงนี้
หมดนะโดนหมดนะโดนหมด
ไม่เข้าวะ
กูยิงเพื่อน
กูยิงมันไม่
แตกนาโนมันแตก
เอ้ยกูยิงมันไม่เข้าไอ้เหี้ย
มันยิงไม่ล้มมันยิงไม่ล้ม
เฮ้ยมาแต่งใครวะ
กูมันแตงกู
โทษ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 
ไฟฟ้ามัน
เอ้ยมันยิงไม่ล้ม
พี่นุกถอยหลังมาหากูหน่อยพี่นุก
เฮ้ยพีเอสขวามือพีเอสซ้ำหน่อยพีเอสซ้ำดิพีเอสเปลี่ยนดิ
พี่นุกอย่าเข้าไป
ไหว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 
เฮ้ยพีเอสซ้ำดิพีเอสเปลี่ยนซ้ำเลยปืนกดหมดเลยตรงเนี้ยเฮ้ย EMP สัตว์โลกูพังนะ
เฮ้ยกูตับ
ยิงให้กูยิงให้
ถือปืนไม้ไม่ต้องถืออาวุธแล้วคนอื่นน่ะ
ชี้หลังรถ
เปลี่ยนปืนดิเปลี่ยนปืนดิเปลี่ยน
โนมันหมดแล้วมึงยิงปืนเลยถือปืนยิงถือปืนยิงมึงกืนแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ออกตรงนี้ออกกูจะวางกูจะวาง
เฮ้ยใครวะเนี่ย ใครวะ
กูออกนะที่กูออกนะ
ไปมันชุบตรงกู
ตัวไหนวะ
พี่ดำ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 ตาม
กูชุบอยู่กูชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
แลมโบซ้ายแลมโบซ้ายพี่แลมโบทางซ้าย
เฮ้ยเอ้าเหี้ย สัตว์
เอ้ย
อี
ตามนี้ข้างหลังกูเนี่ย
รู้เลย
เป็นปืนยิงหน่อยเฮ้ย
บนเนินบนเนิน
เฮ้ยถือปืนถือปืนถือปืนยิงดิ
บนเนินมันยิงฟรี
ทางล่างตัวนึง
ขอรถคันนึงบนเนิน
เปลี่ยนไม้ซ้ำ
ปืนหลัง
เฮ้ย
ตายดิ
ไปกูถือเอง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  ถือศพถือปืนถือศพถือปืนกินแล้วไอ้เหี้ยกาก
ถือศพหน่อย
เฮ้ยมันมาลุกมัน
เยอะ
นะว่ามันตัวหลุด
มันชนรถมาเข้าแล้วกูชนรถมาเข้าแล้ว
ไอ้เลยกูตามอยู่ไอ้
มึงยิงดิตรงกลาง
ยิงดิยิงดิตรงกลางเนี่ยไอ้ตัวใส่ฟ้า
บุฟเฟ่
เฮ้ยมีตรงไหนโดนปะมีตรงไหนโดนปะไม่ต้องรีบใจเย็นมึงอย่าเร่งตัวเอง
กินแล้วกินแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกินแล้วกินแล้ว
เฮ้ยฟังกูปืนคนไหนที่รถมึงพังอ่ะพาวได้แล้วมาตรงพาวมาพาวเลยวิ่งมาพาวเลย
เฮ้ยปืนไปพารถได้ป่ะพารถได้ยังอ่ะ
ไอ้แมสซี่ไอ้แมสซี่เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยเบียว
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเฮ้ยเล่นคนเดียว
เฮ้ย
พี่ดำพารถเลย
อย่าเล่นเยอะ
ไอ้บูบี้เอาศพไปไอ้บูบี้เอาศพไป แมสซี่แมสซี่เอาศพไปหน่อยไอ้แมส
ไอ้ควาย
ไอ้สัตว์หยอก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อย่ารวมอย่ารวม
เอาศพไปไอโอ๊ตเอาศพไปดิ
อย่าเอาศพรวมกันเอาศพทิ้งถนน
โอ๊ตเอาศพ
ถนนอย่ารวมกันเอาพารถเร็ว
ไม่เป็นไรให้มันชุบเลย
เฮ้ยรีบพาทีละคนทีละคน
มันชุบเพื่อนอยู่
เฮ้ยอย่าถือศพกองดิ
ฟังเอ้ยแหกปากทำเหี้ยอะไรวะเอ้ยมึงอ้อมไปยิง
พี่เล็ก
หลังบ้านไปดิมึงตื่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีดาบนี้จะเกิด
ไอ้ศพว่างที่ไอ้แบม
ไม่มึงพารถมึงวิ่งมาพารถก่อนได้ไหมตอนเนี้ย
พี่เด็ดพูดต่อ
ยิงมัน
ต้องที่ต้องขอเบลเขียว
แล้วกำลังไป
เฮ้ยแลมโบมันมีแลมโบคันนึงอ่ะเห็นป่ะ
ทำเลยทำเลยทำเลย
เฮ้ยแลมโบมัน
เฮ้ยมาพารถดิเดี๋ยวมันปาก EMP
ล่วงล่วงล่วง
เฮ้ยกลางหนนนะมึงไปวิ่งกัน3-4 คนมึงมาพารถดิแล้วมึงก็เอาศพ
เฮ้ยที่เหลือไปพารถได้ปะไปพารถอย่าทิ้งศพไอ้นี่นะอย่า
มึงปล่อยปืนเล่นได้ปะ
เดี๋ยวยิงให้พี่แซมมอนไปสวย
พามาเอาศพหน่อยเอ้ยนี่ใครน่ะใครน่ะมาเอาศพเอาศพไปดิ
กูไล่อยู่
พี่เอ็นลัมโบ
แมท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 ล็อกไว้แมท
ไม่ฟังกูนะ มึงพาวใครไม่ได้ไล่
ฟังเดี๋ยวห่อพร้อมกันเลยแล้วก็กดพาว
ไม่มึงพาวออกมาก่อนก็ได้
ถ้าไม่นี่เดี๋ยวเปิดฮาคิ
โหลนี้ใครเนี่ย
ว่าไงพี่
เตรียมห่อเลย
มีใครมีห่อเหลือป่ะมีใคร
กูมี
พี่เจถือศพไว้ศพนึงถือศพไว้ก่อนมันมีศพนึง
เร็วๆรีบพาวรีบพาวเร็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 ว
เอามาให้อันนึงเดี๋ยวขอห่ออันนึง
ที่ไหนมี
ว่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูมีอันเดียว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร1005
110 1180 1180
เร็วหน่อย
ใครมือว่างมาเอาศพหน่อยเฮ้ยอันนี้ใครน่ะ
โอ้เร็วเร็ว
ไม่ได้นายนม
เฮ้ยใครห่อได้มึงห่อไปก่อนเดี๋ยวกูไอโอชิมีเวลาคุกไหมเหรอไอโอชิมีเวลาคุกไม่ใช่เหรอไอโอชิมึงมีเวลาคุกไม่ใช่เหรอ
ห่อได้ห่อเลยปะ
ไม่มีแล้วพี่แดง
โอเค
ห่อเลยห่อเลย
ห่อนะห่อนะห่อนะ
กูมาเอาห่อให้อยู่นะใครห่อไม่ได้
ออกนะ
ห่อแล้วว่ะห่อเลยห่อเลย
เออห่อเลยเปิดฮาคีคนนึงก็ได้นะ
เหลือศพนึงเหลือศพนึง
มึงเปิดอันนี้ก็ได้
ให้เดี๋ยวกูเปิดให้ถ้าใครไม่ไหวเดี๋ยวกูเปิด
ไม่เปิดทิ้งไว้เลยเบอร์มันมีเยอะมันมีเยอะ
ตลอรีบห่อเร็วมันมีแค่หมอ
เปิดไว้ให้แล้ว
เออใครไม่มีห่อรอเลยใครมีห่อมึงห่อออกไปเลย
มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้
คนที่เสร็จแล้วออกไปเลยนะ
ศพผมเพื่อนเอาไปแล้วพี่
ฟังกูใครไม่มีห่อมึงไปยืนในวงฮาคีใครมีห่อมึงก็ห่อออกไปเลย
เฮ้ยห่อแล้วทยอยออกมึงอย่าออดิมึงขับออกไปดิ
มึงออกไปดิ
ใครห่อเสร็จแล้วออกเลยเร็วเร็ว
ไอ้ตัวกดตีได้ปะ
ปั่นร้ายลวงทาน
กูคันหนึ่งนะ จีกูคันหนึ่งนั่งสอง
โหลใครไม่ได้ทำอะไรไปซ่อมนาโนใครไม่ได้ทำอะไรไปซ่อมนาโนดิ
ไอโจ
ขอบคุณไอคนตอบใครว่างอ่ะมารอเทรดผมหน่อยผมจะไปซ่อมนาโนเหลือ28ห่อแล้ว
ที่วงฮาคิเอาไหมกูที่วงฮาคิ
ห่อแล้วกูห่อแล้ว
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ไอ้นมกูออกมา
ไม่ไปจะไปซ่อมนาโนไหมที่บ้านอะไรเงี้ยจะได้เปิดฮาคิให้ไปที่บ้านอ่ะ ไหนใครไม่มีห่อใครไม่มีห่อ
เหลืออยู่ไหน
บ้านใช่ป่ะซ่อมที่บ้านใช่ไหมห่อแล้วไปซ่อมบ้านห่อแล้วไปซ่อมบ้าน
ตำรวจนอกวงให้
โอเคนะตามนี้นะ
ตรงนั้นอ่ะ
งั้นไปคุบบ้านเลย
ไม่มีห่อมีห่อกันหมดแล้วใช่ป่ะตรงที่พาวอ่ะ
เฮ้ยเจนเย็นเย็นเนื้อ
ไม่ตรงแป๊บนึงตรงที่พาวมีห่อหมดแล้วใช่ไหม
แล้วตัวที่บ้านอ่ะ3ตัวที่บ้าน
ตัวที่บ้านเดี๋ยวไปฆ่าเดี๋ยวไปฆ่าเอาเลย
ตีให้หมดเลย